วันนี้มาชมการติดตั้งตู้ sub สิบ นิ้วในรถ AUDI TTS กันครับ มาชมกันเลยครับ นี่ครับ ตู้ sub สิบ นิ้ว Audison ครับ APBX สิบ AS ครับ เป็นตู้ สิบ นิ้วที่มี power amp ในตัวครับ ติดตั้งซ่อนในที่เก็บของด้านล่างได้อย่างลงตัวครับ พร้อมทำแผงแอมป์อย่างดีครับ นี่ครับ ไปปิดกลับไปครับ ก็ในงานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ แล้วเดี๋ยวไปชมพลังเบสกันครับว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ โอเคครับ มาทดสอบพลังเสียงเบสกันหน่อยครับ ในรถ AUDI TTS คันนี้ครับ คันนี้มาพร้อมแอมป์ Forza แปดจุดเก้า บิตครับ นี่ครับ ตำแหน่งหน้าจอ ดี อาร์ ซี ครับ ความแปด Channel พร้อม processor ในตัวครับ โอ้โห พลังเบสลึกลอยครับ ปรับจูนเสียงด้วยระบบ COMPUTER ครับ คมชัดลึกครับ มิติเสียงสุดยอดครับ
On a dark desert highway,
โอ้โห สุดๆครับ
cool wind in my hair, warm smell of the liters rising up through the air. Up ahead in the distance,
กองใบใหญ่ตกด้านหน้า
saw a shimmering light.
ครับ
My head grew heavy and my sight grew dim. Had to stop for the night. There she stood in the doorway, heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle, she showed me the way.
There were voices down the corridor. Thought I heard them say, "Welcome to the Hotel California."
สุดยอดการติดตั้งในรถ AUDI TTS คันนี้ครับ
Such a lovely place, such a lovely face.
โอเคครับท่านที่สนใจติดตั้ง
Plenty of room at the Hotel California.
สุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้าหก
Any time of year,
หกหก ห้าเก้า วันนี้ผมมานะครับ
you can find it here.
สวัสดีครับ
I must Tiffany trusted.